ร้านนี้อร่อย เป็นกันเอง
อืม มาทานประจำไหมครับ
ประจำ
ส่วนใหญ่ที่สั่งนี่จะเป็นเมนูประเภทปลาเหรอครับ
ใช่ใช่
เพราะเพราะอะไรครับถึงสั่งเมนูประเภทปลา
ก็มาเขื่อนก็ต้องกินปลา
กิน กินปลา
อ๋อมาเขื่อนนักเรียนปลา ที่ที่เห็นอยู่ในนี้คืออะไรบ้างครับที่สั่ง
ก็มีปลาช่อนต้มโคล้ง แล้วก็ปลาคังผัดฉ่า
อืม
แล้วก็ปลาตะเพียนลาบ
อ๋อแสดงว่าเราทราบว่าที่นี่ ปลาสดจากเขื่อนแน่นอน
ใช่ใช่
แล้วราคาเป็นไงครับที่เรามาทาน
ราคาก็โอเคนะ ราคาก็ไม่แพง
อ๋อไม่แพง ตอนนี้มะนาวแพง แต่ราคาก็ก็ยังเหมือนเดิมอะเหรอครับ
จ้ะใช่ใช่
ก็นานๆกินที
เออ
ไม่เท่าไหร่
รสชาติก็ยัง
โอเค
ก็เหมือนเดิมรสชาติ
เออก็เออโอเค
ก็ใสมาก
อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
อย่างของอร่อยเขื่อน ของ ของอร่อยเขื่อนนะเขื่อนนะ
อันนี้ก็เรียกเรียกปลาอะไรครับ
ปลากดคัง
ปลากดคังปลาจาก
ปลา ใช่ ปลาจากเขื่อนเขื่อนเราเนี่ยค่ะ
อ่าง เขื่อนเราเนี่ยนะแถวนี้เนี่ย
ใช่
แล้วคือเรา จะซื้อจาก
ชาวบ้าน
ชาวบ้านที่
พอชาวบ้านเขาได้มาอย่างเงี้ยถ้าเขามันเยอะเขาก็จะโทรให้เราไปรับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้ใจขนาดนี้เลยครับ
อันนี้เล็กสุดแล้วค่ะ
อ๋อนี่เล็กเหรอครับ
เล็กแล้วค่ะนี่เล็กแล้วค่ะ
อ๋อครับ เมนเมนูส่วนใหญ่ที่ลูกค้า
ก็จะเป็นต้มยำแล้วก็ลวกจิ้ม จะเป็นต้มยำลวกจิ้มผัดฉ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายนี้ อย่าลืมมาชิมต้มยำปลาคังรสแซ่บรสรสนัวของทางร้านครัวเจ๊ยงนะคะ อย่าลืมมาชิมกันเยอะๆนะคะ
มีลดเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ถ้ามาแล้วแจ้งกับทางเราได้เลยนะคะ ว่ามาจาก เพจของสื่อ ที่คุณลูกค้าได้เห็นนี้ ทางเราจะมีลดเปอร์เซ็นต์ให้แน่นอนค่ะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่ร้านนะคะ
อันนี้คือพริกเครื่องที่อยู่ในการ
ให้หนูเขี่ยอันนี้ไหม
นี่ใช้เวลา
ใช่ค่ะต้องใช้เวลา
เราต้องต้องสด
ต้องสดค่ะไป
ไม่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 ทำรอไว้
ไม่ค่ะไม่เลย
เพราะเคล็ดลับคือ
ของต้องสดไว้ก่อนค่ะ
ของต้องสดไว้ก่อนนะครับ
ใช่
ต้มยำนี่เราต้องใช้มะนาวสดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มะนาวสดอย่างเดียวค่ะเพราะ
แล้วช่วงนี้มะนาวแพงนี่มีผล กับราคาไหม
เราต้องยอมค่ะเราต้องยอมใช่เพราะว่าเราก็เอามา
อ๋อเราต้องยอม
balance กันช่วงมะนาวถูกช่วงมะนาวแพงแต่ว่าช่วงมะนาวแพงเราต้องต้องยอม
อืม
เราต้องใช้เพราะว่า
ต้องมะนาวสดอย่างเดียว
เท่านั้นค่ะ
หนึ่งสองสามโอเค ตอนนี้ที่เตรียมนี่กำลังเตรียมเป็นเครื่องอะไรครับ
เป็นต้มยำปลาเค้าค่ะ
ต้มยำปลาเค้า
ใช่ค่ะ
ปลาเค้านี่คือ
ปลาเค้าที่
เป็นปลาจากที่ไหนยังไงครับ
ปลาของที่เขื่อนสียัดบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าร้านอาหารจะอยู่หน้าเขื่อนเลยส่วนมากชาวบ้านได้มาก็จะเอามา
อ๋อ
มาให้มาถาม
อ๋อ ก็คือประมงชาวประมงพื้นพื้นบ้านเนี้ยครับ
ใช่ค่ะเราก็ต้องอุดหนุนประมงบ้านเราเพราะว่าปลาส่วนมากที่เขื่อนเราเนี่ยได้เป็นอุดมสมบูรณ์นะคะกุ้งแม่น้ำปลาค้าวปลากดปลาคังปลาบึก
อ๋อ
มีทุกอย่างค่ะ
โอ้เลย
บ้างไปกินเบียร์
เราจะใช้น้ำมะนาวสดแท้ๆนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้การที่เขาส่วนใหญ่จะสั่ง
แล้วเรา เกล็ดปลาค่ะเกล็ดของปลาตะเพียนนะคะ
มาแล้วค่ะ ขอโทษที่ให้นอนนะคะ อันนี้เป็นเซตของปลานึ่งแจ่วค่ะ ขออนุญาตนะคะ
มื้อมื้อนี้ที่สั่งนี่เป็น วันนี้ที่มาทานนี่เห็นบนโต๊ะส่วนใหญ่จะเป็นเมนูปลา
ค่ะ ชอบทานปลา
เพราะ อ๋อชอบทานปลา
ค่ะพอดีมาเที่ยวที่เขื่อนสียัดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วมาเที่ยวน้ำตกค่ะ น้ำตกอ่าบ่อทราย
อ๋อ อ๋อ
อ่าก็ก็
ก็เลยแวะมาทานอาหาร
ค่ะค่ะอยากทานอาหารประเภทปลา
พื้นบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ที่สั่งไปมีสั่งเมนูอะไรบ้างครับ
อ๋อสั่งอ่ามีต้มยำปลาค้าวค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ปลาค้าวทอดกระเทียม
ครับผม
แล้วก็ปลาช่อนนึ่งแจ่วค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เต็มที่เลยนะครับวันนี้
ค่ะเต็มที่ทานปลาอย่างเดียวเลยค่ะ
ทานปลาอย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ